ผมครูเนี่ยนะดีดีนะครูยังว่าไม่สวยบางวันครูยังบอกว่าทำไมวันนี้แห้งจังเลยหมักน้ำมันมะพร้าวหน่อยดีไหมวันนี้ทำไมดูแบบไม่สวยมีหงอกเยอะก็ย้อมผมดีไหมถูกไหมเนี่ยอาทิตย์เดือนหน้านี่ครูไม่ทำงานนะเพราะครูจะไปศัลยกรรมหน้าใหม่ เนี่ยครูทำหน้าผากมาแล้วใช่ไหม เนี่ยครูจะทำขมับ นะคะแล้วครูก็จะตัดเหนียงเพราะว่าบางรูปครูไม่สวยเนาะเหนียงออกนะคะแต่จริงๆเนี่ยคือโหงวเฮ้งที่ดีของครูนะคือมีกินไม่มีหมด
อ๋อ
ถูกไหมเคยเห็นลิงไหมที่มันเก็บตะพุ้งแก้มซ้ายตะพุ้งแก้มขวาที่คอเห็นไหมพวกนี้คือกินไม่มีหมด แต่ครูมั่นใจแล้วว่าพลังจิตที่ครูมีเนี่ยโหงวเฮ้งไม่ต้องแล้ว
อืม
นะคะโหงวเฮ้งไม่ต้องแล้วตัดออกนะคะตัดออกนี่ครูถึงบอกว่าเดือนหน้านี่ครูคัดเรียนน้อยมากนะคะครูบอกก่อนเลยว่าแล้วปีหน้าครูไม่มีการสอนเจอตัวแล้ว นะคะครูไม่สอนเจอตัวอีกแล้วนะคะแล้วครูจะบอกก่อนตรงนี้นะคะว่าครูจะขึ้นราคาทุกเดือน
อืม
นะเพื่อเคยว่าตอนปกติ 3,999 ใช่ไหมเดือนหน้า 4,909 อีกเดือนหนึ่ง 5,909 อีกเดือนหนึ่ง 6,909 ขึ้นทุกเดือนถึงปลายปี แล้วหลังจากปีหน้าไปแล้วครูจะไม่มีการสอนเจอตัวอีก ครูจะสอนออนไลน์ทั้งหมด นะคะครูเป็นเจ้าแม่ร้อยคอร์ส ครูจะสอนออนไลน์ทั้งหมด ครูจะไม่ทำงานเหนื่อยแล้วครูจะเอาเวลาให้ลูกกับผัวคุณแล้ว แล้วก็เวลากับตัวครู เพราะอะไรเพราะครูอินกับคุณแล้วแบบเหมือนคุณอะเป็นแฟนคลับครูละ ครูไม่จำเป็นที่ต้องมาเจอพวกคุณละ นะคะวันแรกเนี่ยที่เรามาเจอกันอะเราสร้างฐานแฟนคลับอันนี้คือฐานแฟนคลับที่แท้จริงนะที่เคยเจอตัวกันเหมือนพระองค์นี้ที่เราเคยไปไหว้ไปเจอไปเห็นใช่ไหมคะนี่คือฐานแฟนคลับ ปีหน้าจะไม่มีการเจอกันแล้วนะคะเจอกันยากนะจ๊ะ